ตอบคำถามของน้องบูนะครับ น้องถามมาว่าถ้าใช้ไหมละลายแบบไม่ต้องตัดไหมเนี่ยแผลหายช้าหรือเปล่า ต้องบอกตามตรงก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับว่าการทำศัลยกรรมต่างๆนานาเนี่ยมันจะมีทั้งไหมตัดกับไหมละลายถูกไหมไหมตัดเนี่ยก็คือไหมที่ต้องใช้กรรไกรตัดออกเขาจะมีระยะเวลาที่ต้องตัดไหมของมันอาจจะมี 7 วัน 10 วัน 14 วันแล้วแต่นะครับส่วนไหมละลายก็คือไหมที่สามารถละลายได้เองได้นะครับปกติเนี่ยไหมตัดเราจะใช้กับบริเวณผิวหนัง บริเวณหน้าแขนขาต่างๆนะครับนะที่เป็นเนื้อเยื่อพวกผิวหนังต่างๆ ส่วนที่เป็นไหมละลายเนี่ยเราจะใช้ในส่วนที่เขาเรียกว่า mucosa คำว่า mucosa คือเยื่อบุต่างๆ เช่นในช่องปาก ในท้อง ในลำไส้ ในตับ ในไต ในหัวใจ ในปอด ประมาณนี้นะครับ เราจะใช้ไหมละลาย ซึ่งกลุ่มไหมละลายพวกนี้มันละลายได้เองก็จริงครับ แต่ว่าเขาจะกินเวลาในการละลายเนี่ยอย่างน้อยนะครับ ประมาณสัก 1-2 เดือนเป็นอย่างน้อย ทีนี้เนี่ยมาใช้กับปากเนี่ย ถ้าเอาตามความเหมาะสมจริงๆเนี่ยก็ควรจะต้องใช้เป็นไหมตัดแหละ ก็คือเป็นไหมดำสีดำๆแต่ทีเนี้ยพอเราเลือกไหมตัดมาใช้ปัญหาที่เจอได้บ่อยๆ ก็คือว่า ไหมพวกนี้มันมีการระคายเคืองครับ มีความระคายเคืองต่อเนื้อปากมากกว่า หมอก็เลยเลือกใช้ไหมที่เป็นไหมละลาย เพราะมีโอกาสระคายเคืองต่อเนื้อปากของคุณน้อยกว่า โอกาสเกิดไต เกิดแผลเป็น เกิดร่องรอยต่างๆ น้อยกว่า รวมถึงหลังทำออกมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นร่องรอยของไหมที่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่แน่นอนแหละไหมละลายมันก็ดีกว่าในแง่ที่ว่าระคายเคืองน้อยกว่าจริงนะครับ หรือว่ามันจะมองเห็นไม่ค่อยชัดก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานเกิน 2 อาทิตย์ เป็นหลักเดือนขึ้นไปเนี่ย ปัญหาก็คือมันก็ยังไม่ได้ละลายง่ายๆนะครับ มันจะยังอยู่ที่ปากของคุณเนี่ยแหละ แล้วมันจะเกิดเรื่องของปมไหม หนองไหม หรือแม้กระทั่งเกิดไต เกิดพังผืดได้มากกว่าปกติ ซึ่งเป็นเหตุผลครับว่าทำไมหมอถึงใช้ไหมละลายแต่ต้องตัด เราใช้ไหมละลายก็จริงนะ แต่เราต้องตัดไหมนะครับ ระยะเวลาที่เหมาะสมจริงๆก็คือประมาณ 10 วัน หรือถ้าต้องเร็วกว่านั้นก็คือบวกลบไม่เกิน 2 วัน ก็คือประมาณ 8-12 วัน ระยะเวลาแบบนี้เป็นระยะเวลาที่ร่างกายเนี่ยสมานแผลได้ดี ถ้าเราดูแลแผลตัวเองได้ดีนะครับ ส่วนคำถามที่ว่าแผลจะหายช้าหรือหายเร็วเนี่ย ส่วนตัวหมอมองว่าไม่ได้เกี่ยวกับไหมโดยตรงนะครับ เกี่ยวกับการดูแลตัวเองหลังผ่าตัดมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการประคบเย็น 48 ชั่วโมงแรก การที่เรานอนหัวสูง การประคบอุ่นในวันที่ 5 หลังผ่าตัด การที่มาตัดไหมตามนัด รวมถึงการที่เรานวดปากอย่างสม่ำเสมอ และควบคุมเรื่องอาหารการกินครับ งดพวกของแสลงต่างๆ ที่ไม่ควรทาน นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยสามารถกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ได้ และเอาไปแบ่งปันกันได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ